อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นาแปลงนี้อ่ายังไม่ได้ฉีดสังเคราะห์แสงแต่ตรงนู้นฉีดแล้วอันนี้คือทำทีหลังวันนี้ก็จะมาฉีดสังเคราะห์แสง ใช้น้ำนาเลยนะครับตักใส่นาถังนี้จะเป็นถังฉีดพ่นยี่สิบห้าลิตรอ่าใส่น้ำนาไปแล้วเราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่งจุดห้า ลิตรอ่าเทใส่ไปแบบนี้ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนสอบถามมาการใช้สังเคราะห์แสงในนาข้าวใช้ยังไงอะไรยังไงซึ่งข้อมูลบอกไปเยอะบอกไปหมดแล้วไปติดตามตรง YouTube ได้อ่า หนึ่งจุดห้า ลิตรหนึ่งขวดหรือใครจะใส่สามลิตรก็ได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรสองขวดอืมแต่อันนี้ใส่ หนึ่งจุดห้า ลิตรหนึ่งขวด เอ่อ เวลาฉีดพ่นก็ บางคนถามว่าไร่หนึ่งใช้กี่ลิตรก็เกือบสิบลิตรแล้วแต่เราเดินด้วยถ้าเราเดินไวมันก็จะหมดน้อยถ้าเราเดินช้ามันก็จะเปลืองเยอะเนี่ยตักน้ำนาใส่เลยอืมถังยี่สิบห้าลิตร หรือยี่สิบลิตรหรือสิบหกลิตรใช้สังเคราะห์แสงได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรหนึ่งขวดหรือสองขวดได้หมดอ่า อ่า ข้าวนะครับมันจะไม่เท่ากันตรงนี้จะทำทีหลัง แต่ตรงโน้นอ่ะสี่สิบห้าวันคือยังไม่สองเดือน วันที่สิบสี่จะครบสองเดือน วันนี้นาแปลงนี้อ่าเดี๋ยวจะมาฉีด ซึ่งนาแปลงนี้ทำทีหลังใบใบข้าวมันจะเหลือง อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งอันนี้ทีหลังเดือนหนึ่งอันนู้นเดือนกว่าแปลงนู้นมันเดือนกว่า เห็นไหมปลายมันจะเหลืองมีโดลมลมแรง อืม ใช่ถ้านาใครไม่มีน้ำอย่างนาแปลงเนี้ยน้ำไม่มีใช้การเดินฉีดพ่นได้ อ่าไป ติดเครื่องก่อน ฉีดพ่น หรือใครจะปล่อยทางน้ำหรือใครจะเดินสายก็ได้ในกรณีที่นามีน้ำถือขวดจุลินทรีย์สาดไป แต่การเดินฉีดพ่นเนี่ยมันจะทั่วถึง หรือใครจะปล่อยทางน้ำก็ได้แต่เราต้องทำไว้เยอะๆมันจะเปลืองมาก อ่าเครื่องติดหรือเปล่า อ่าติดแล้วครับไปเลยเดินฉีดพ่น อ่าเพื่อนครับคลิปมันตัดไปแล้วครับอ่านี่คือการฉีดพ่นของเรานะครับการย่อยสลายตอซังข้าวด้วยจุลินทรีย์เบญจคุณจุลินทรีย์จาปวกนะครับหลังจากที่เราย่อยสลายตอซังข้าวแล้วนะครับอ่าก่อนหน้านี้นะครับหมายก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับอ่าก็โรยด้วยปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกคือมูลไก่เอามาเดินโรยที่นาเลยนะครับติดตามคลิปของเราอยู่นะครับจากนั้นย่อยสลายตอซังข้าวด้วยจุลินทรีย์เบญจคุณจุลินทรีย์จาปวกนะครับย่อยสลายตอซังด้วยจุลินทรีย์เข้ามาช่วยเป็นอินทรีย์วัตถุลงดินรวมทั้งปุ๋ยคอกที่เดินโรยคือมูลไก่เสร็จพอ หมักเอาไว้เสร็จไถปั่นกบทำร่องเสร็จก็มาหว่านข้าวนะครับ หลังจากที่เราหว่านข้าวไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับ เรามาใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับหนึ่งรอบอ่านะครับอ่าแล้วก็นี่อันนี้คือนาแปลงนี้คือยังไม่ได้ให้สังเคราะห์แสงก็คือทำทีหลังอายุเดือนหนึ่งตรงนู้นก็คือให้ไปแล้วก็คืออายุนะครับจะสองเดือนแล้ววันที่สิบสี่ก็สองเดือนอ่านี่คือการฉีดพ่นของเรานะครับ หรือใครจะปล่อยทางน้ำก็ได้ การฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับสองเดือนหนสามเดือนหนได้ หรือสามเดือนหนก็ได้นะครับ นานี้นะครับจะใช้ปุ๋ยเคมีหนึ่งรอบตากระต่าย เพราะยังจำเป็นจะต้องใช้อยู่นะครับ แต่เราจะใช้สังเคราะห์แสงนะครับสองรอบ ปุ๋ยเคมีรอบเดียวใช้อยู่นะครับอ่า แต่ข้าวมันงามเขียวเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งเดือน เพราะว่าการย่อยสลายการบำรุงดินการเตรียมแปลงนาปลูกของเราเป็นอินทรีย์ตั้งแต่แรกนะครับ โดยใช้จุลินทรีย์จอปลวกจุลินทรีย์เบญจคุณแค่นั้นเอง แล้วก็มูลไก่นะครับ เป็นอินทรีย์วัตถุชั้นเยี่ยมลงดินเลย เนี่ยพอเราระหว่านข้าวปลูกข้าวมามันก็จะงามนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปรายละเอียดสั้นๆนะครับ ซึ่งทำให้ดูบ่อยแล้วในนาข้าวถ้าใครอยากรู้ตั้งแต่แรกติดตามทาง YouTube เลยนะครับ อ่าอันนี้สังเคราะห์แสง อ่าฉีดพ่นนะครับ รอบแรก แปลงนี้รอบแรก แปลงนี้รอบแรกนะครับ ตรงนู้นรอบสองไปแล้วนะครับ สังเคราะห์แสงของเรานะครับ ลดต้นทุนการซื้อปุ๋ยเคมีลงเยอะและเพิ่มผลผลิตนะครับ หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวไปครั้งที่แล้วนะครับ เราได้ข้าวนะครับไร่หนึ่งร้อยถังก็ถือว่าเยอะค่อนข้างเยอะมากนะครับ นี่คือผลการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ลดก๊าซลดแก๊สต่างๆ ที่อยู่ในน้ำที่อยู่ในนาข้าวของเรานะครับอ่าแล้วก็ทำให้ต้นข้าวแตกกอเยอะ ข้าวเขียว ต้นข้าวแข็งแรงออกรวงสวย มีประโยชน์อีกเยอะ เฉพาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เรายังพูดไม่หมดนะครับอ่าทุกคนถ้าใครอยากใช้ใช้เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าเสร็จสิ้นนะครับ หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องมาเติมกันใหม่นะครับ วันนี้ก็มี เป็นคลิปสาระน่ารู้สั้นๆนะครับ ถ้าใครเอ่อมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะครับ วันนี้แดดแรง นะครับ ขอบคุณครับ